ครับท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจาก อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับผมได้พูดถึงที่มาของที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับว่ามันมีที่มาด้วยกัน เจ็ด วิธีด้วยกันนะครับปรากฏว่าใน อี พี ดังกล่าวนะครับได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการดูแลที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับจาก อี พี ดังกล่าวนะครับผมก็ได้รับคำถามจากน้องๆนะที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆที่เป็นทนายความนะครับก็สอบถามเข้ามาว่าเวลากรมที่ดินไปรังวัดเนี่ยครับเขามีวิธีการกันเขตอย่างไรนะครับมีหลักเกณฑ์อย่างไรนะครับและจะต้องกันที่สาธารณประโยชน์ไว้กี่เมตรเป็นทางกี่เมตรเป็นลำคลองห้วยหนองคลองบึงต่างๆนะครับเขามีหลักเกณฑ์อะไรในการกันเขตนะครับเมื่อไปค้นคว้าอะไรต่างๆดูแล้วก็ไม่มีบอกไว้นะครับกำหนดไว้แต่เพียงผู้ที่มีอำนาจหน้าที่นะครับในการดูแลที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับวันนี้เราจะมาลงลึกนะครับถึงรายละเอียดนะครับไปถึงเรื่องของการชี้เขตที่ดินสาธารณะกันเลยนะครับเดี๋ยวพบกันครับ ครับท่านผู้ชมครับที่มาของที่สาธารณประโยชน์ทั้งเจ็ดวิธีนะครับมันมีอยู่วิธีหนึ่งนะครับที่มันเกิดปัญหาที่ไปกระทบต่อกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในที่ดินของท่านนะครับก็คือที่ดินที่เจ้าของที่ดินได้อุทิศที่ดินแปลงนี้โดยปริยายครับโดยปริยายก็หมายความว่าเขาไม่ได้อุทิศโดยตรงครับ แล้วก็เขาก็ไม่มีความประสงค์จะให้ด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มาดูแลที่ดินของเขาครับ ก็ทำให้ที่ดินของเขาบางส่วนนะครับมีทางสาธารณประโยชน์ตัดผ่านบ้างความกว้างลุกล้ำเข้ามาในโฉนดที่ดินของเขาบ้างโดยที่เขาไม่ได้โต้แย้งคัดค้านสิทธิ์แต่อย่างไรนะครับก็ปล่อยให้เป็นสภาพที่มีประชาชนมาใช้ร่วมกันอยู่อย่างนั้นนะครับเมื่อมีพี่น้องประชาชนเข้ามาใช้ร่วมกันเป็นระยะเวลานานพอสมควรเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับมันก็มีผลทำให้ที่ดินส่วนนั้นนะครับมีสภาพเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์โดยปริยายครับทีนี้ที่ดินเนี่ยถ้าจะเป็นที่สาธารณประโยชน์ได้นะครับ ถ้าเจ้าของที่ดินไปอุทิศไปจดทะเบียนยกให้อันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับหรือมีพระราชกฤษฎีกาเวนคืนนะครับเขาก็จะมีแบบนะครับว่าเขาจะเวนคืนแค่ไหนอย่างไรระยะเท่าไหร่อันนี้ก็จะมีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ทีนี้มีที่สาธารณประโยชน์อยู่สองประเภทนะครับที่ค่อนข้างจะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเป็นส่วนใหญ่ปรากฏว่าที่สาธารณประโยชน์แบบนี้นะครับไม่มีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับอย่างเช่น ที่สาธารณประโยชน์ประเภทที่ทำเลเลี้ยงสัตว์ที่สาธารณประโยชน์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ทำเลเลี้ยงสัตว์มีเนื้อที่เป็นหมื่นๆไร่นะครับหรือหลายพันไร่นะครับแต่ในสมัยก่อนที่เขาประกาศหวงห้ามไว้นะครับเขาก็จะมีทะเบียนที่สาธารณประโยชน์ใช่ไหมครับ ทะเบียนที่ประโยชน์เนี่ยก็กำหนดขอบเขตไว้โดยคร่าวๆครับทีนี้ถ้าเขาใช้แนวเขตที่สาธารณประโยชน์ที่มีสภาพชัดเจนถ้าเป็นทางหรือเป็นห้วยอย่างนี้เราก็ทราบได้ใช่ไหมครับเราก็สามารถรู้ตำแหน่งและรู้พื้นที่ได้ง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาบอกว่าจดต้นเต็งต้นรังซึ่งปรากฏว่า ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่เห็นต้นเต็งต้นรังอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่า มันโดนโค่นไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับสิ่งที่เราจะยึดได้มีเหลืออยู่อย่างเดียวก็คือระยะครับ เราก็ต้องใช้ระยะเป็นหลักนะครับแล้วก็ประกอบกับการสอบสวนในที่ดินที่เป็นจริงนะครับว่าเดิมทีนี่ที่ทำเลเลี้ยงสัตว์แปลงนี้นะครับมีขอบเขตอาณาเขตจดที่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการสืบแนวเขตโดยใช้พยานหลักฐานของทางราชการครับ ที่ดินอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างมีปัญหาเยอะพอสมควรและกระทบกับช่างรังวัดแทบทุกแปลงนะครับโดยเฉพาะที่ดินอยู่ในชนบทนะครับ ก็คือที่ดินที่มีสาธารณประโยชน์ตัดผ่านครับคือถ้าเราดูในโฉนดอย่างเดียวนะครับเราก็จะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่า เจ้าของที่ดินเขาไม่เคยอุทิศนะครับแต่เมื่อไปรังวัดหรือไปตรวจสอบสภาพที่ดินจริงแล้วปรากฏว่ามีทางสาธารณประโยชน์ตัดผ่านนะครับหรือ มีทางประโยชน์เนี่ยเมื่อก่อนเป็นทางเล็กๆใช่ไหมครับ ระยะเวลาผ่านมา สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ ทางประโยชน์ดังกล่าวเดิมเดิมจากเป็นทางเดินก็จะมาเป็นทางเกวียนเมื่อเป็นทางเกวียนก็จะมาเป็นทางรถยนต์นะครับจากทางรถยนต์นะหนึ่งเลนก็อาจจะกลายเป็นสองเลน เมื่อระยะเวลาผ่านมาเรื่อยๆนะครับ ที่สาธารณประโยชน์ประเภทนี้นะครับก็จะกว้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนอกจากทางสาธารณประโยชน์แล้วนะครับ ประเภทห้วยหนองคลองบึงบางอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเมื่อระยะเวลาผ่านมา สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ ขอบเขตของที่ดินสาธารณประโยชน์ดังกล่าวนะครับก็จะกว้างขึ้นนะครับและจะเข้ามาในเขตของโฉนดที่ดินของท่านเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีการรังวัดที่ดินประเภทนี้นะครับท่านจะเห็นได้ว่าแนวเขตของโฉนดที่ดินนะครับไปอยู่กลางถนนบ้างล้ำเข้าไปในแม่น้ำลำคลองบ้าง เพราะฉะนั้นผู้มีหน้าที่ดูแลตรงนี้ เขาจะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการกันแนวเขตที่ดินส่วนดังกล่าวให้ออกมาเป็นสาธารณประโยชน์นะครับทีนี้อำนาจหน้าที่ในการดูแลที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งยังเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ คือเข้าใจว่าที่ดินสาธารณประโยชน์เนี่ยอยู่ภายใต้ดูแลของกรมที่ดิน เวลากันเขตก็บอกว่าช่างรังวัดมากันบ้างกรมที่ดินมากันบ้าง อันนี้ผมขออธิบายชัดๆอย่างนี้เลยนะครับว่า กรมที่ดินไม่ได้มีหน้าที่ดูแลที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับ เขาไม่ใช่เจ้าภาพครับเรื่องที่ดินที่สาธารณประโยชน์นะครับ เขามีกฎหมายพิเศษต่างหากครับที่กำหนด อำนาจหน้าที่ผู้ดูแลรักษาไว้ต่างหาก กฎหมายตัวนั้นก็ได้แก่พระราชบัญญัติปกครองท้องที่ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดครับในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับให้เป็นหน้าที่ของกรมการอำเภอครับ กรมการอำเภอในปัจจุบันก็คือตำแหน่งก็คือนายอำเภอนะครับเวเวลามีการรังวัดที่ดินนายอำเภอก็จะมอบอำนาจให้กับผู้ใหญ่บ้านนะครับไปดูแล ไปกันเขตไปตรวจสอบแนวเขตร่วมกับเจ้าของที่ดินนะครับ ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติปกครองท้องที่ดังกล่าวนะครับกำหนดให้นายอำเภอท้องที่นะครับร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็หมายความว่าที่ดินที่เป็นที่สาธารณประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยนะครับ ผู้มีหน้าที่ดูแลก็คือนายอำเภอร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศบาลนะครับ ร่วมกันก็คือสองหน่วยงานนะครับในการดูแลกำหนดแนวเขตที่ประโยชน์นะครับพร้อมทั้งบำรุงรักษาต่างๆนะครับวิธีการที่จะตัดสินว่ามันเป็นที่ประโยชน์หรือยังนะครับต้องอาศัยคำพิพากษาฎีกาผมก็เลยไปค้นคำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องกับที่ดินประเภทนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ย เขาจะใช้วิธีการอย่างไรนะครับในการดูว่าที่ดินสวนเนี้ยมันเป็นสาธารณประโยชน์ไปหรือยังนะครับลองมาดูคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดสี่สามทับสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับการอุทิศที่ดินให้เป็นทางสาธารณะนะครับเป็นการสงวนที่ดินให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันตามมาตรา หนึ่งสามศูนย์สี่ นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปจดทะเบียนโอนอย่างเอกชนนะครับแม้เป็นที่ดินในเขตโฉนดนะครับนี่เขาเขาระบุมาเลยนะครับแม้เป็นที่ดินในเขตโฉนด ผู้ซื้อก็ไม่มีสิทธิ์ในที่ดินส่วนนี้ ได้อุทิศเป็นทางสาธารณะไปแล้วนะครับก็หมายความว่า อันนี้แหละเป็นการอุทิศโดยปริยายครับ มีคำพิพากษาฎีกาอีกฉบับหนึ่งนะครับก็คือ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสองเจ็ดสองทับสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ ที่ดินของโจทก์มีทางเดินซึ่งชาวบ้านใช้สัญจรไปมานานกว่า สามสิบ ปีครับ โดยเจ้าของเดิมมิได้หวงห้ามสงวนสิทธิ์ มิใช่กรณีที่ชาวบ้านใช้ทางเดินโดยวิสาสะนะครับ แสดงว่าเจ้าของเดิมได้อุทิศให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไปแล้วย่อมเป็นทรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินตามประมวลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามศูนย์สี่ วงเล็บสอง อันนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับเขามีการระบุว่าเมื่อชาวบ้านได้ใช้สัญจรไปมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วระบุระยะเวลามาเรียบร้อยว่า เขาสัญจรมาตั้ง สามสิบ ปีแล้วนะครับโดยที่คุณไม่ได้ห่วงห้ามไม่ได้สงวนสิทธิ์นะครับไม่ได้โต้แย้งสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าที่ดินส่วนนั้นท่านได้อุทิศให้เป็นสาธารณประโยชน์โดยปริยายไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างอีกสักฉบับหนึ่งนะครับก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าเก้าแปดทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เดิมทางพิพาทรวมอยู่ในที่ดินแปลงใหญ่ของก แล้วกแบ่งให้บุตรเป็นสัดส่วน บุคคลทั่วไปได้ใช้ทางพิพาทเดินออกสู่ทางสาธารณประโยชน์ มาเป็นเวลานานกว่า สิบ ปีนะครับโดยไม่มีการหวงห้าม ทางดังกล่าวจึงเป็นทางสาธารณประโยชน์โดยปริยาย อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามศูนย์สี่ วงเล็บสอง โดยไม่ต้องมีการจดทะเบียนยกให้เป็นทางสาธารณะ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับในคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับนี้กำหนดระยะเวลาไว้เพียงสิบปีครับก็หมายความว่า ถ้ามีการใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับเป็นระยะเวลาเกินกว่าสิบปีแล้วนะครับที่ดินส่วนนั้นก็จะกลายเป็นทางสาธารณประโยชน์โดยปริยายครับเพราะนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้โฉนดที่ดินนะครับทุกๆสิบปีก็ควรจะมีการรังวัดสอบเขตครั้งหนึ่งสอบเขตครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับระยะเวลาสิบปีเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นที่ดินของท่านบางส่วนก็อาจจะกลายเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวเขตของที่ดินสาธารณประโยชน์มันอยู่ตรงไหนครับ ครับสำหรับที่ดินที่ประโยชน์นะครับประเภทที่ไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนนะครับอย่างเช่นที่ทำเลเลี้ยงสัตว์สาธารณประโยชน์นะครับทีนี้วิธีการกำหนดแนวเขตนะครับก็ให้เป็นไปตามหลักฐานของทางราชการครับเช่นทะเบียนที่สาธารณประโยชน์นะครับหรือประกาศหวงห้ามของทางราชการนะครับตั้งแต่ก่อนปี สองพัน พันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับก็ต้องไปค้นมาว่าในประกาศหวงห้ามเนี่ยเขากำหนดอาณาเขตไว้แค่ไหนอย่างไรนะครับครับกรณีที่หลักฐานในที่ดินจริงได้สูญหายไปนะครับแต่ปรากฏว่าในเอกสารของทางราชการก็จะมีระยะอยู่นะครับเราก็สามารถใช้ระยะนะครับแล้วก็ไปสอบสวนจากข้อเท็จจริงในที่ดินนะครับว่าที่ประโยชน์แปลงนี้นะครับมีขอบเขตแค่ไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดำเนินการนะครับของส่วนราชการนะครับที่จะสืบทราบว่าที่สาธารณประโยชน์นะครับมีขอบเขตแค่ไหนอย่างไรนะครับเพื่อประกอบการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงในการทำเขตให้ถูกต้องต่อไปนะครับ ทีนี้มาถึงที่ประโยชน์ที่เจอกันบ่อยๆเลยนะครับ ที่ดินสาธารณประโยชน์ประเภทที่เจ้าของที่ดินได้อุทิศโดยปริยายนะครับคือคำว่าอุทิศโดยปริยายก็คือเขาไม่ได้อุทิศหรอกนะครับแต่มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติของมันนะครับทีนี้จากน้องๆที่ถามมานะครับว่าผมจะมีอำนาจอะไรนะครับไปกันเขตที่ดินสาธารณประโยชน์นะครับ ของโฉนดซึ่งอยู่ในโฉนดที่ดินของเขานะครับ เขาจะฟ้องผมได้ไหมนะครับแล้วผมจะมีอำนาจทำได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวาดรูปให้ดูนะครับ อันนี้หมุดหลักเขตก็แล้วกันเนาะ อ่าเอาง่ายๆอย่างนี้แหละเนาะ ปรากฏว่าในโฉนดแปลงนี้นะครับ มีถนนตัดผ่านสมมติตัดแบบนี้ อ่า สมมติเป็นทางถนนลูกรังก็แล้วกันนะครับ กำลังจะของงบประมาณมาทำเป็นคอนกรีตนะครับตอนนี้เป็นลูกรังไปก่อน นะครับปรากฏว่าถนนเส้นนี้เขาใช้กันมาในเกินกว่าสิบปีแล้วอันนี้อาจจะไปออกอันนี้ก็อาจจะไปออกสู่ถนนใหญ่นะครับอันนี้ก็อันนี้อาจจะเป็นทางเชื่อมไปออกไปสู่ถนนใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ กรณีที่พี่น้องประชาชนมาใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ก็มีประชาชนทั่วไปใช้เป็นทางสัญจรผ่านไปมานะครับเป็นระยะเวลาเกินกว่าสิบปีแล้วนะครับ ที่ดินบริเวณนี้นะครับพื้นที่ส่วนเฉพาะส่วนตรงนี้นะครับ ก็กลายเป็นที่สาธารณประโยชน์ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับไม่ได้สงวนสิทธิ์อะไรไว้นะครับไม่ได้โต้แย้งไม่ได้ขัดข้องนะครับ ก็เห็นอยู่ว่ามีการใช้ประโยชน์แบบนี้มาตลอดนะครับก็ถือว่าเจ้าของโฉนดที่ดินใบนี้ได้อุทิศที่ดินส่วนนี้ให้เป็นที่สาธารณประโยชน์โดยปริยายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่มากันเขตถนนหรือเขตทางในโฉนดของคนอื่นเขาเนี่ยนะครับ ท่านไม่ได้มากันเขตหรอกครับ เพราะว่าที่ดินส่วนนี้เป็นที่ประโยชน์ไปเรียบร้อยแล้วหน้าที่ของท่านนะครับก็คือมาตรวจสอบว่า แนวเขตของถนนที่มันเกิดขึ้นโดยโดยธรรมชาติของมันเนี่ยอยู่บริเวณไหนอย่างไรนะครับทีนี้ขอบเขตของถนนจะเอากว้างเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยไม่มีกฎหมายใดกำหนดไว้ให้นะครับ จะปักหลักเขต ชิดถนนเลยไหม หรือต้องเว้นถนนครั้งละเท่าไหร่ นะครับ อันเนี้ย ท่านจะต้องใช้ดุลพินิจตรงนี้นะครับว่า เดิมทีนะครับเขาได้ใช้ประโยชน์อย่างสะดวกสบายตามสภาพของมันหลักเกณฑ์ในการพิจารณานะครับ ก็คือเมื่อท่านกันเขตถนนแปลงนี้ทำเขตให้เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ จะต้องไม่ทำให้การใช้ประโยชน์บนถนนเส้นนี้นะครับ ลดน้อยลงกว่าเดิมครับ ก็หมายความว่า สมมุติว่าถนนเคยกว้างแปดเมตรรถวิ่งผ่านไปมาสวนกันได้แบบสบายๆนะครับเมื่อท่านไปชี้เขต ท่านจะต้องกันเขตให้เพียงพอแก่การใช้ประโยชน์ ทีนี้คำคำว่าเพียงพอแก่การใช้ประโยชน์นะครับก็คือความสะดวกในการใช้ประโยชน์จะต้องไม่ลดลงกว่าเดิม ท่านก็มีอำนาจเพียงแค่ทำเขตนะครับ ไม่ให้การใช้ประโยชน์ ของพี่น้องประชาชนเนี่ย ความสะดวกลดน้อยลงกว่าเดิมครับ คำว่าความสะดวกลดน้อยลงกว่าเดิมก็อย่างเช่นเดิมทีรถสองคันสวนกันแบบสบายๆนะครับแต่พอท่านไปชี้เขตทำให้มันแคบลงนะครับรถสวนคันก็ต้องเบียดกันต้องจอดรอกันนี่ก็อย่างนี้ก็ถือว่าแนวเขตโฉนดอาจจะมาทับที่สาธารณะบางส่วนแล้วนะครับนี่ก็ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ครับทีนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือกรณีที่ มีโฉนดที่ดินนะครับแต่ถนนไม่ได้ตัดผ่านหรอกแต่ถนนเนี่ยได้เหลื่อมล้ำเข้ามาในเขตโฉนดที่ดินนะครับ ครับ ในสมัยก่อนนะครับทางอาจจะเล็กๆนะครับอาจจะเป็นทาง คนเดินผ่าน อ่าระยะระยะเวลาผ่านมาห้าปีหรือสิบปีก็จะกว้างขึ้นเป็นทางรถยนต์นะครับ แต่เวลากว้างเนี่ยมันกว้างขึ้นมาสองฝั่ง อ่าก็เป็นทางรถยนต์ผ่านไปผ่านมาละ ก็คือไหลทางมันก็ตกมานี่แล้วครับนี่คือไหลทางละ นะครับเมื่อได้เวลาผ่านมาสิบปีนะครับมีการใช้ประโยชน์ร่วมกันแบบเนี้ย ตลอดระยะเวลามาประมาณสิบปีนะครับก็ถือว่าพื้นที่ส่วนนี้ได้เป็นที่สาธารณประโยชน์ไปโดยปริยายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีหน้าที่ดูแลท่านไม่ได้มากันเขตหรือมาขอที่ใครหรอกครับ เพียงแต่ว่า ท่านจะต้องมากำหนดแนวเขต ไอ้ส่วนที่เป็นสาธารณะไปแล้วเนี่ย ให้มันชัดเจนว่าอยู่ตรงไหนครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับจะไม่มีช่างรังวัดนะครับ มาปักหลักเขตตามโฉนดแล้วมาอยู่บนถนนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะปักหลักเขตเนี่ยอยู่ที่ไหล่ถนน ที่ได้มีการชี้เขตแล้วก็ ช่วยกันดูกับผู้ปกครองท้องที่เขาจะกันเขตปักหลักเขตเว้นเอาไว้ครับ เว้นเอาไว้ให้เพียงพอแก่การใช้ประโยชน์นะครับไม่ให้ ไม่ให้สภาพการใช้ประโยชน์ลดลงกว่าเดิมหรือความสะดวกของพี่น้องประชาชนลดลงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นโฉนดใบนี้ก็จะต้องถูกกันส่วนนี้ออกไปนะครับ เขาเรียกว่ามีการแบ่งหักเป็นที่สาธารณประโยชน์ครับ แบ่งหักเป็นสมมติเป็นทางสาธารณประโยชน์ ครับ กรณีที่เป็นแม่น้ำลำคลองหรือลำรางก็เช่นเดียวกันนะครับ เขาก็จะดูว่าระดับน้ำนะครับ มีการขึ้นลงตามปกติของมันนะครับ มันไปถึงแค่ไหนอย่างไรนะครับ เมื่อน้ำท่วมถึงเป็นปกติไปถึงส่วนไหนนะครับ แล้วเจ้าของที่ดินก็ไม่ได้มีการหวงห้ามที่ดินส่วนนั้นไว้นะครับ ที่ดินส่วนดังกล่าวก็จะกลายเป็นลำรางสาธารณประโยชน์หรือเป็นส่วนหนึ่งของลำห้วยสาธารณประโยชน์นะครับก็จะต้องมีการก็จะต้องมีการกันออกแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะไม่มีช่างรังวัดคนไหนนะครับไปปักหลักกลางแม่น้ำหรือกลางลำรางหรือกลางลำห้วยนะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อท่านทำเขตตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันทำการรังวัดช่างผู้ทำการรังวัดก็จะบันทึกเจ้าของที่ดินนะครับให้อุทิศที่ดินส่วนตรงนี้ตามแนวเขตที่ท่านชี้อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือช่างรังวัดก็จะบันทึกให้เขาอุทิศนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งหนึ่งในวันทำการรังวัดครับ เพราะอันนี้แหละก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะครับผมถึงแนะนำว่าควรจะมีการรังวัดนะครับเพื่อตรวจสอบแนวเขตให้มันแน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เราเราก็อาจจะรู้ปัญหาต่างๆภายในที่ดินแปลงนี้นะครับว่ามีการร้อนสิทธิ์อะไรอยู่บ้างนะครับซึ่งเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะซื้อที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างดีนะครับว่าถ้าท่านจะซื้อที่ดินนะครับท่านจะต้องมีการรังวัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับที่ดินแปลงนี้ก็มีการซื้อขายเช่นเดียวกันนะครับแต่แต่พอดีคนซื้อนะครับเขาก็มีความรู้เขาบอกให้ไปรังวัดก่อนนะครับ พื้นที่ที่เหลือแค่ไหนอย่างไรนะครับเขาก็จะได้จ่ายเงินนะครับเฉพาะพื้นที่ดินที่เหลือจริงนะครับเขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อห้วยมาด้วยนะครับห้วยที่ไร่ครึ่งนะครับถ้าเป็นเงินก็เยอะพอสมควรถ้าเกิดว่าเขาไม่รังวัดนะครับไปซื้อที่ดินเต็มตามโฉนดมานะครับถ้าเกิดเขาก็เสียเงินฟรีไปไร่ครึ่งนะครับก็คือไปซื้อห้วยมาด้วยสุดท้ายแล้วเวลามารังวัดห้วยก็จะต้องถูกหักไปอยู่ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องที่ดินที่สาธารณประโยชน์นะครับก็มีความละเอียดพอสมควรนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ